เมื่อเวลาคือทรัพยากร การสูญเสียเวลาเท่ากับการสูญเสียทรัพยากร ในเวลาแห่งธุรกิจและความคิดสร้างสรรค์ เวลาคือสิ่งที่เสียไปไม่ได้ CPAC ปฏิวัติวงการก่อสร้าง ขอแนะนำระบบเสาคาน Solution หนึ่งใน Solution ที่อำนวยความสะดวกให้กับการรับเหมาก่อสร้าง นวัตกรรมซึ่งถูกคิดค้นและออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาคุณภาพงานที่ไม่ได้มาตรฐานของระบบการก่อสร้างแบบเดิมๆในอดีต เปลี่ยนให้ทุกๆงานของคุณรวดเร็ว แข็งแรง มีมาตรฐาน ทำงานง่าย เสาคาน Solution นวัตกรรมที่ตอบสนองทุกความต้องการในธุรกิจของคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของความรวดเร็ว การใช้เสาคาน Solution จะช่วยย่นระยะเวลาจากการก่อสร้างแบบเดิมๆ ใช้แรงงานน้อยกว่า แต่มีประสิทธิภาพมากกว่า โดยเฉลี่ยใช้คนงานเพียง เจ็ด คนเท่านั้นในการก่อสร้างหนึ่งชั้น เมื่อคนน้อย เรื่องก็น้อย ใช้เวลาน้อยลง ปิดงานได้เร็วขึ้น รอยยิ้มก็มากขึ้น เสาคาน Solution ผลิตด้วยมาตรฐาน มีวิศวกรดูแลตั้งแต่การออกแบบ จนถึงขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพ มั่นใจได้เลยว่าลูกค้าจะได้ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง แข็งแรง คงทน ทั้งยังมีเทคโนโลยี บิม เพื่อวางแผนการก่อสร้างทั้งหมด ทำให้ทุกๆกระบวนการการทำงานไหลลื่นไม่สะดุด การประกอบและติดตั้งระบบเสาคาน Solution CPAC มีทีมผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลในทุกๆขั้นตอนของกระบวนการการประกอบติดตั้ง
Utopia ที่กะตะเนี้ยมีความลาดชันพอสมควรนะคะ เอ่อเราจะต้องขนชิ้นคานขึ้นขึ้นบนเขา ซึ่งไม่ได้มีอุปสรรคในการขนชิ้นคาน จริงๆความลาดชันเนี่ยเราขนชิ้นคานขึ้นมาเนี่ยเราก็ประกอบได้แล้วติดตั้งได้เลย แต่ถ้าเป็นคอนกรีตที่เทในที่ ถ้าเกิดเจอฝนในวันนั้นๆที่เราตั้งใจว่าเราจะต้องเทปูน ความล่าช้ามันก็จะเกิดขึ้น ในเรื่องของจำนวนคนก่อนเลย เราใช้คนน้อย ทีมติดตั้งจริงๆใช้คนอยู่ประมาณไม่เกินสิบคน อยู่ หกเจ็ด คนเป็นของทางทีม CPAC เขาส่งเข้ามานะคะ ทีมที่เขาถูก train แล้วก็ฝึกมาแล้ว เขาส่งเข้ามาเนี่ยประกอบอาคารชิ้นส่วนของอาคารหนึ่งชั้นเนี่ยประมาณสามสิบกว่าชิ้นคานนะ เขาใช้เวลาการประกอบแค่ไม่เกินสี่ชั่วโมง เสาคานเสร็จปั๊บเขาก็หล่อจอย ซึ่งการหล่อจอยเนี่ยมันก็ถูกมีการเชื่อมมีระยะทาบที่ถูกคำนวณและกำหนดมาแล้วเป็นเป็น มาตรฐานของทาง CPAC ก่อนที่ก่อนที่เราจะเริ่มตัดสินใจใช้ เราได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็ทางทีมวิศวกรเนี่ยเข้ามาเป็นพี่เลี้ยง คอยมาทำแบบให้เรา แล้วก็ส่งผลทดสอบให้เราจนเรามั่นใจว่าสิ่งที่เขาผ่านการทดสอบมาเนี่ย มันแข็งแรง แล้วจากที่เราเห็นห้องตัวอย่างที่คุณมองกันอยู่ตอนนี้ค่ะ ก่อสร้างมาแล้วประมาณเสร็จประมาณสามเดือน ซึ่งยังมีแมคโครมีเครื่องจักรมีรถ ปูนวิ่งกันอยู่รอบตัวบ้าน พี่ไม่เจอรอยแคกของตัวอาคารเลย ตลอดระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมา ที่เราเข้ามาใช้พื้นที่ห้องนี้นะคะ จริงๆเสาคานโซลูชันเนี่ยพี่มองว่างานเสร็จไวขึ้นนะ ใช้คนก็น้อย งบประมาณก็น้อย เอ่อ พี่รู้สึกชอบอ่ะ พี่คิดว่าโครงการหน้าพี่ก็จะใช้
CPAC เสาคาน Solution รวดเร็ว แข็งแรง มีมาตรฐาน ทำงานง่าย
CPAC Construction Solution Solutions for Life.
S C G Passion for Better.